9ที่ต้องมีผู้
ใช่จะทาบทามไป เขาสนใจจะขอทุนใช่ค่ะมาทั้งจากชุมชนจากตัวอาจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยด้วย
เสร็จแล้วก็เรื่องของอบรมชาวบ้านให้กัน เพราะว่าในชุมชนยังมี
นะฮะก็เชิญวิทยากรจากม.รังสิตครับผมก็คือตอนนี้ขยายเป็นปทุมเพื่อเคลียร์ข้อสงสัยว่าโครงการที่ ชุมชนอยากจะทำ แบบที่มีอยู่ในใจเนี่ย มันเข้าข่ายเข้าหลักเกณฑ์ของที่เรา
สวัสดีค่ะทุกท่านมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะรับผิดชอบดูแลศูนย์พัฒนาหลักหกนะคะแล้วก็อาจารย์เป็นทั้งคณะกรรมการที่บริหารแผนงานร่วมทุนอันนี้เป็นคณบดีของคณะกายภาพ แล้วก็อีกท่านหนึ่งพี่ไก่สมบูรณ์นะคะนั่งร่วมทุนที่ม.รังสิตกับสสส.ค่ะร่วมทุนกันจริงๆเรารับทุนเงื่อนไขอันเดียวของแผนงานร่วมทุนนะคะชุมชนตรงนี้ค่ะก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือเพิ่มตามตัวงบประมาณตรงนี้เพื่อกระจายงบประมาณมาร่วมลงทุนและก็ให้งบประมาณเพื่อพัฒนาตัวชุมชนมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งในคณะกรรมการค่ะ อีกอันหนึงจะเป็นเกี่ยวกับน้ำอ้อยที่เมื่อกี้เหมือนใครพูดถึงอยู่ใช่ค่ะ แล้วนอกจากตรงนี้เขาก็มี
สส จะถอนเงินทุนคืนกรณีที่กลุ่มเราเดินไปแล้วมีเงินหมุนเวียนแล้วใช่ไหมครับหรือยังไง
เนี้ยไม่ต้องขอทุนแล้วชาวบ้านก็ยังสามารถทำอาชีพนี้เขาไปกระจายให้คนในช่อง ไปกระจายเดือนเขาไม่ต้องขอทุนต่อก็ได้ถ้าเขายังทำเองต่อได้ ซึ่งจริงๆเราหวังแบบนั้นว่าอยากให้เขาทำเองต่อได้โดยไม่ต้องขอทุนจากเราเพิ่ม
100,000เนี่ยเฉพาะชุมชน ใช่ไหม ในเรื่องของทำเรื่องของอาชีพก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นถามว่า ถ้า present งานแบบนี้
ท่านจะมี5คน7คน9คนก็แล้วแต่ครับแต่ขอมี3คนเพราะอะไรเพราะไม่ให้ท่านทำคนเดียว
100,000 บาทต่อคนเนี่ย เป็นข้อผูกพันกับสสหรือว่าให้ขาดเลย
อาชีพพัฒนาคนเช่นเชิญวิทยากรเนี่ยใช้จ้างใช้เงินสสจ้างได้ จ้างมาเป็นวิทยากรได้ เช่นหรือ
ชาญวิทย์นิติกิจไพบูลย์รองนายกเทศมนตรีครับ
ผมทวีพรจันทร์นาคประธานสภาเทศบาลตำบลหลักหกครับ
นายปิยศักดิ์ปิยธรรมสมาชิกสภาตำบลหลักหกครับ
ประทีปรอดทุกข์ครับเป็นสมาชิกเทศบาลตำบลหลักหกครับ
ผมนายรุ่งแก้วป่าครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหลักหกครับ
เทศบาลเล็งเห็นถึงประโยชน์ที่ชุมชนจะได้รับจากโครงการที่สสส.ร่วมกับมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ให้ทุนเพื่อพัฒนาสุขภาวะของประชาชนในพื้นที่นะครับวันนี้ก็เลยเชิญวิทยากรจากมหาลัยรังสิตมาให้ข้อมูลให้รายละเอียดกับ ผู้นำชุมชนว่าโครงการที่จะขอทุนเนี่ย เป็นประเภทใดบ้างนะฮะก็แล้วก็มีระยะเวลาการดำเนินการหรือขั้นตอนการดำเนินการอย่างไรนะครับ ขอเชิญนะครับประชาชนผู้นำชุมชนทุกท่านที่มีโครงการที่จะ พัฒนาสุขภาวะ พัฒนารายได้มันจะครอบคลุมหลาย ๆ ด้านนะครับ ก็เชิญเข้ามารับฟังรายละเอียดจาก ทางมหาลัยและก็สสสได้ ซึ่งจะมีกำหนดการที่ ดูได้จากเว็บไซต์ของมหาลัยรังสิตนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเชิญพี่น้องผู้นำชุมชนที่สนใจ โครงการสสสร่วมกับม.รังสิตนะครับ เข้ามาร่วมทำโครงการเพื่อพัฒนาสุขภาวะแล้วก็ เศรษฐกิจแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ
เสริมท่านรองนายกแล้วก็ท่านประธานสภานะครับ ก็สำหรับท่านที่มีความคิด มีแนวคิด มีกลุ่มที่ดำเนินการไม่ว่าเรื่องของอาหาร เรื่องของกิจกรรมที่ท่านนั้นอยู่ไปว่าเป็นกลุ่มแม่บ้านนะครับ เป็นกลุ่มหัตถกรรมก็แล้วแต่ท่านต้องการที่จะเสริมเพิ่มเติมนะครับ หางบประมาณที่จะลงหาแหล่งทุนวันนี้นะครับ โดยแกนนำของท่านรองนายกนะครับ ท่านก็หาแหล่งทุนมาให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหกเราแล้ว วันนี้ใครสนใจนะครับ ก็ขอให้เข้าไปในเพจนะครับ เพื่อหาแหล่งทุนให้ท่าน โดยที่สสสรวมกับมหาลัยรังสิตรวมทั้งเทศบาลตำบลหกได้หางบประมาณหาทุนมาให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหกแล้ว ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านใดที่มีความสนใจนะครับ เข้าไปในเพจของมหาลัยรังสิตนะครับ เข้าไปในส่วนของสสสครับเรียนเชิญนะครับ ทุกกลุ่มทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
ผมดรวรชาติเฉิดชมจันทร์นะครับ ปัจจุบันก็เป็นคณบดีคณะกายภาพบำบัดแล้วก็เป็นกรรมการบริหารแผนงานร่วมทุนระหว่างสสส กับมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นกรรมการบริหารแผนของสำนัก 6 ด้วยครับผม เนื่องจากว่าเรามีแผนงานร่วมทุนนะครับ เป้าหมายของเราคือเราต้องการสร้างสุขภาวะให้กับ ตำบลหลัก 6 แล้วก็จังหวัดปทุมธานีเลย โดยเรามีเขาเรียกว่าภารกิจหลักใหญ่ๆสำคัญก็คือเราจะพลิกโฉมหลัก 6 โดยเฉพาะเราเห็นประเด็นที่ทาง รองนายกนะพูดถึงว่า หลัก6เนี่ยมีปัญหาเรื่องหลักใหญ่ๆ2อย่าง คือเรื่องของเศรษฐกิจรายได้ กับอีกเรื่องหนึ่งคือปัญหาของผู้สูงอายุที่มีจำนวนมากแบบนี้นะครับฉะนั้นโครงการในที่เราอยากจะนำเสนอแล้วก็อยากจะชวนประชาชนในพื้นที่เนี่ยครับเข้ามาร่วมในการทำงานร่วมกันคือทำไงให้คนในชุมชนเนี่ยมีอาชีพแล้วก็มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งมีศักยภาพในการดูแลคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นด้วยครับฉะนั้นโครงการเราก็จะเน้นหนักไปเรื่องของ 2 ประเด็นนี้หลักๆใหญ่ๆครับผมชุมชนที่สนใจนะครับอยากจะทุนสนับสนุนการทำโครงการแบบนี้นะครับในวันที่ 29 แล้วก็ 30 พฤษภาคม 2566 นะครับที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับเราจัดเวทีเพื่อให้คำแนะนำแล้วก็รวมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับการทำโครงการที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับเราจัดขึ้น 2 ครั้งนะครับครั้งที่ 1 ก็คือวันที่ 29 กับ3ถึง 30 พฤษภาคม และครั้งที่ 2 คือวันที่ 13 ถึง 14 มิถุนายนเนี่ยครับเชิญชวนเลยนะครับถ้ามีโอกาสก็เราไปเรียนรู้ร่วมกันนะครับติดต่อได้เลยนะครับเข้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับแล้วก็คลิกเลือกที่ศูนย์พัฒนาหลัก 6 ของเราก็ได้นะครับ search คำนี้เลยแล้วถ้าศูนย์พัฒนาหลัก 6 จะเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของสุขภาวะของคน ในหลัก 6 แล้วก็ปทุมธานีได้นะและก็สามารถโทรติดต่อสอบถามโดยตรงได้ที่ 02 นะครับ 791 5701 ได้เลยครับ ในเวลาของการทำงานปกติทั่วๆไปครับ เรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของอาชีพและรายได้ อย่ารอว่าจะมีสวัสดิการหรือจะมามีเงิน หรือมีคนมาช่วยเหลืออะไรต่างๆ เราเองได้ หัวใจสำคัญที่สุดก็คือการที่ชุมชนสามารถดูแลตนเองได้ เลี้ยงดูตนเองได้ แล้วก็ไม่เป็นภาระกับคนอื่นได้ ผมคิดว่านี่คือสำคัญและนี่คือโอกาสหนึ่งครับที่เราจะสามารถทำให้ชุมชนเราเข้มแข็งผ่านโครงการของการรับทุนของแผนงานร่วมทุนระหว่างมหาวิทยาลัยรังสิตกับสสสครับ